ยุคนี้คงไม่มีใครไม่รู้ว่าเราสามารถปลดหนี้ของเราได้จากมือถือในมือเรา จริงไหมคะ เล่นอะไรในโซเชียลเนี่ยมันเป็นเงินและเป็นงานได้นะคะ การใช้เวลาทุกนาทีให้เป็นประโยชน์ในตอนที่เราเป็นหนี้ถูกต้องที่สุดมันสง่างาม และน่าภาคภูมิใจกว่าการไปขอยืมเงินของคนอื่นมาใช้หนี้ค่ะ Kruning ทำเรื่องนั้นได้เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้จึงออกมาสอนตอบแทนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่สร้างชีวิตใหม่ให้กับครอบครัวของ Kruning ค่ะ และทุกคนก็ทำได้ค่ะ ขอให้หาทางของตัวเองให้เจอนะคะ Kruning ให้วิธีการแชร์ประสบการณ์ และก็ให้กำลังใจมาเก็บเกี่ยวความรู้ สงสัยอะไรสอบถามมาในคอมเมนต์ได้ เดี๋ยวจะเอาความรู้ที่สะสมมาจากประสบการณ์ตรง ประสบการณ์จริง ที่ปั้นธุรกิจ 200-300 ล้าน จากการไม่ยิง ad โฆษณา จากการไลฟ์สด จากการทำคลิปวิดีโอ Kruning จะหาคำตอบที่คุณต้องการมาตอบให้ค่ะ